สวัสดีครับนานาทุกคนนะครับวันนี้พบกับช่อง Fun Fishing Channel นะครับก็วันนี้ก็จะมา รีวิวรอกโอคูมานะครับรอกโอคูมารุ่น Fuel Spin นะครับ FSP 1000 นะครับ เป็นรอก spinning ราคาประหยัดนะครับราคาประมาณไม่เกิน600 บาทนะครับ ไม่เกิน600 บาท ก็อันนี้ก็ซื้อมานะครับมาใช้งาน เป็นหนึ่งทริปนะครับออกทะเลเป็นหนึ่งทริปไป ตกปลาสีขนมานะครับเล่น micro jig แล้วก็ ตีข้างเกาะนะครับก็โดนปลามาก็เป็นหลายสิบตัวนะครับ เล่นงานน้ำเค็มมาหนึ่งทริปนะครับก็ ทนทานดีนะครับลื่นดีนะครับน่าใช้มากเลยเป็นรอก รุ่นใหม่นะครับล่าสุด เบอร์ 1000 นะครับก็ขนาดเท่ากับเบอร์ 1000 ทั่วไปนะครับ สีนี่ต้องบอกเลยว่า สีหวานมากนะครับ ถ้าเป็นขนมนี่ผมทานไปแล้วนะครับอันนี้มันทานไม่ได้นะครับเดี๋ยว กัดไปในฟันหักแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไป ดูข้างกล่องนะครับในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ มีคู่มือนะครับคู่มือ ไดอะแกรมนะครับนี่ ไดอะแกรมบอกชิ้นส่วน part อะไรนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ครับ ก็ไว้แบบไว้ service เองได้ด้วยนะครับ นี่มาดูสเปคข้างกล่องนะครับมีอะไรบ้างนะครับสเปคข้างกล่อง ก็มีนี่เลยครับ ก็ ลูกปืนแบริ่งนะครับรอบตรงนี้นะครับมีลูกปืน1ลูกนะครับ แล้วก็ เฟืองนะครับเป็นระบบวงรีนะครับเป็นรอบ48นะครับ น้ำหนักก็199กรัมนะครับเบรก5กิโลนะครับส่วนสายเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยครับ PE 1.5 นี่น่าจะได้ประมาณ130เมตรนะครับ PE 2นี่100เมตรนะครับจุสายได้เยอะเลยนะครับ อันนี้ผมใส่ PE 0.6 ไว้นะครับข้างล่างก็ ข้างใต้ spool ล่าง spool ก็รองเอ็นไว้นะครับ นะครับสเปคตามนี้นะครับ จะบอกว่า เห็นราคา ไม่แพงนะแค่นี้นะครับผมจะบอกว่าลูกปืน1ลูกเนี่ย มันลื่นนะครับลื่นแบบแปลกมากเลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองแกะดูนะครับว่า ลูกปืน1ลูกมันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวแกะดูกันเลยนะครับ ให้ดูฝาเบรกก่อนนะครับ งานสีอาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ ด้านในแต่ด้านนอกโอเคเลยนะครับ spool นะครับ spool ทำด้วยอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมทำสีมาสวยมากนะครับ ก็ ผมว่าใช้ได้ทั้งงานน้ำเค็มและน้ำจืดนะครับ เพราะว่าลูกปืนหนึ่งลูกนี่ดูแลรักษาง่ายมากเลยครับ แกะดูนะครับ ผ้าเบรกเป็นผ้าสักหลาด1แผ่นนะครับ แล้วก็มีแผ่นกดนะครับ เนี่ยครับ เป็นสักหลาดเคลือบน้ำมันไว้นะครับ นี่ครับ ปึ๊บ เคลือบจาระบีไว้นะครับ นี่ครับด้านในนะครับ ก็คลิกเสียงก็เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ นะครับเดี๋ยวผมลองถอดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแขนแกนเสียบนะครับ สลับซ้ายขวาได้ แขนเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ ขออภัยนะครับ แขนน่าจะเป็นวัสดุ เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกนะครับ เดี๋ยวถอดโรเตอร์ก่อนนะครับ เวลาเราถอดโรเตอร์เนี่ย จริงๆใช้ไขควง ใช้ประแจเป็นปากก้ามปูดีกว่านะครับ อันนี้ผมขออนุญาตใช้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าหาไม่เจอจริงๆ เนี่ยครับ มันจะเกิดการอย่างนี้ครับ ถ้าใช้ผิดประเภทนะฮะ ก็ หมุนเวลาจะถอดนะให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาคือถอดนะครับ แต่ถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกานี่ก็คือขันเข้านะครับ นี่นะครับ ข้างล่างเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วน สปริงนะครับ แข็งแรงดีนะครับ นี่ครับ วันนั้นตีสี่ขนเนี่ยผมก็เปิดหน้ารอกไปเป็นร้อยนะครับ มาถึงส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น มี สปริงอยู่นะครับ แล้วก็มี แผ่นซิมรองอยู่นะครับ ตรงเฟืองนะครับ เฟืองสับปะรดนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับเห็นลูกปืนแล้วครับ ลูกปืนตรงนี้นะครับ นี่ครับลูกปืนครับ ปืนอยู่นี่ ลูกปืนนะครับ1ลูกนะครับ ส่วนตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นบูชนะครับบูชนะครับ เดี๋ยวไปแกะดูนะครับ ลองถอดข้างในดู ปั๊บ ไม่มีลูกปืนนะครับ เนี่ยครับ เป็นบุชนะครับ บุชสีดำๆเป็นบุชสีดำๆนะครับ ไม่มีลูกปืน เฟืองนะครับเดี๋ยวมาดูเฟืองกันดีกว่า ถอดเฟืองออกมาก่อนนะครับ โอ้โห เฟืองเท่าที่มองนี่ ก็ค่อนข้างหนาพอสมควรนะครับสำหรับรอกเบอร์พันก็ ดูแข็งแรงดีนะครับโอคูมาเขานะครับไม่ต้องพูดถึง นี่เลยครับเฟืองแข็งแรงดีนะครับดูครับ ระบบภายในนะครับ ระบบภายใน เห็นกันชัดๆนะครับ นี่เลยครับ ก็มีแผ่นเหล็กตรงนี้ประคองไว้นะครับ นี่นะครับ ส่วนแกนก็จะเป็น น่าจะเป็นอัลลอยนะครับเฟืองสับปะรดนะครับเป็นอัลลอยครึ่งนะครับ แกนสแตนเลสนะครับ ดูครับ แกนใหญ่เอาเรื่องเลยนะครับ นี่ครับมันถึงจะได้ทนไงครับ วันนั้นอัดไปหลายตัวมากแล้วปลาสีขนนะครับ นี่ครับ แกนสแตนเลสใหญ่ดีนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดาครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปก็คือนะครับ เป็นรอกที่ระบบไม่ซับซ้อนนะครับสามารถ service เองได้ง่ายไม่ยากนะครับ ก็มีส่วนประกอบไม่ได้เยอะมากอะไรนะครับก็โดยรวมเนี่ยผมมองว่า ด้วยราคาแค่นี้นะผมมองว่ามันเทคโนโลยีใหม่ๆในการผลิตเดี๋ยวนี้มันก็ทันสมัยไปเยอะมากแล้วนะครับก็ ซื้อมาใช้งานถือว่าตกปลานิลเอาไปตกปลานิลงานสปิวนะครับสปิวเนี่ยได้เลย แล้วก็งานอาจินะครับ แต่ว่าถ้าไปตกปลาหมึกเนี่ย อาจจะให้ความรู้สึกแบบ หงุดหงิดนิดนึงโดยที่ลูกปืนตัวเนี้ยมันไม่ใช่ลูกมันเป็นลูกปืนกันตีกลับ แบบคล้ายๆ หัวนกกระจอกสมัยก่อนครับมันจะมีระยะให้ตัวอยู่นะครับ ซึ่งเวลาเราเจอปลาหมึกอะไรเงี้ยตกหมึกเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันจะมีการตีกลับครึ่งจังหวะนิดนึงอะไรเงี้ยครับ มันก็ให้ความรู้สึก อาจจะแบบ ไม่สบายใจบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ ใช้งานได้นะครับ ก็สรุปว่าเป็นรอกที่น่าใช้ครับน่าใช้น่าซื้อมาใช้นะครับ ด้วยสีสันด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเคครับสำหรับ การรีวิวรอกโอคูมาตัวนี้นะครับ ก็ เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคงเป็นข้อมูลให้กับน้าๆทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ มีแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ